ไม่รับรางวัลอะไรอยังงครับเพราะว่าเหมือมีชื่ออย่มีชื่อข้าชิงโปรดซอร์แล้วมีชื่อศิลปินอลาร n n e วใหม่กาวหม่ตนเต้น่ต้นครับเพราะว่า็มีศิลปินที่เข้าชิงเยอะแยะเลยครับก็คิดว่าที่เข้าชิงทงหมดนี้ก็คือเป็นศิลปินที่มีนภาพทั้งหมดครับแค่มีชื่อผมอเคครับดีใจแล้วไม่ว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของนุ่นะร นก็มีใหม่ทีมงานได้เข้าชิดด้วยอ,อ๋อก็ยังไงก็รู้สึกว่าถ้าแบบเป็นปีนองก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีนที่ทีสดมในปนีนีเพราะว่าทั้งแบบพงเพลงอะรมาแล้วแบวกีรับผมคิดว่ามันก็โกาสสาหรับผมครับพี่ยิงโอกาสให้แล้จะเป็นทางท่ายทีอาร์ทาง, PR, ทางผู้อยู่บ้านโปรดวเซอร์ พวกกำกับทาเลีงมีทุกคนที่มีส่วนห้ออแม้กระทั่งแฟนเพลงก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้แบบมีวันนี้ได้ก็ผมคิดว่าคือพลังทุกคนนะครับของที้คนอันนี้งานเราแน่นยาวถึงทิ้งปีเลยปะใช่ครับไม่มีวันหยุดเลยไม่มีนะครับแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าตัวโจอีเรียกว่ายังไงครับขึ้นเป็นไหลเท่าตัวเลยไหมยังเลยครับขึ้นไปเรื่อยๆตามสเต็ปนะขึ้นไปนิดหน่อยครับ ขึ้นค่าตัวนิดหน่อยครับเพรขึ้นไปตามสเตติแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ก็ยังไม่แพงครับก็จะสอเพัสอนันผมเพ่ซุกนครับแต่ว่าผมเล่นเาไชีวิตครับอยากอังตวันนี้เป็นคอยากองาขอมเนห่วงครับเป็นอยู่ครับตอนนี้ผมเป็นเกิร์ดเป็นเนกิร์ดแปลว่าอะไรเหมือนมันเป็นบดไหลย้อนมันดันขึ้นแล้วมันทำให้หายใจไม่อิ่มว่ารจกรานัน กลัวครับกลัวแต่ว่าผมอ่ะตอ็ผมก็ตอนนี้ผมก็รักษาตัวเองครับกินกินแบบเคยไปปรึกษาหมอแล้วก็แล้วก็แต่ตอนนี้สุขภาพไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เกิดบาดเจ็บก็ส่วนใหญ่ฟุตบอลอะไรนี่บาดเจ็บมันมันก็จากอะไรกิน,ข,นข,ข้าวเย็นเหรอคือถ้ากินข้าวไม่ปล่อยกินข้าวไม่ถูกตรงเวลากินเผ็ดกินกินหนึกงแบบจากไอ้ปลาเสี่ใช่ครับกินเผ็ดแต่กับที่ไม่ต่างกับพ่อแบบพี่คนนี้นี่ใชองของการร้องเพลงไหมีครับ อ่าครับช่วงนี้เป็นหายใจไม่อิ่มมากๆเนี่ยก็ก็ร้อ,องเพลงก็จะบอ,อกนี้เลยเลื่อนรถมาแล้วครับรถจากอ่าู้จากยี่สิบแปดงานต่อวันต่อเดือนลดเริ่มมาเหลือนสิบหกเจ็ดงานนะเพราะว่าลดให้ไปแบบนี้ตั้ายโฆษณาอะไรบ้างตอนนี้ก็ใช้เงี้ยวปัเดเอวในเพลงคุณบ้างไปตะโกนไ่ได้แนละ้ว <c oughs> ให้ได้อยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นขาไม่แขางป่วยเหมือนเดิมนะครับมันยังไม่หายก็ยังโดดไม่ได้ก็ยังเล่นไม่ได้เต็มที่ครับแต่อย่างไงเราก็คือทำงานเพราะอยากจะถูกบ้านเร็วใช่ครับก็ทํางานเผื่อว่าวันหนึ่งจะโผล่บ้านได้แล้วก็จะได้แบบได้ได้ไปได้หาที่ทางที่ดูม่นทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับวตอนที่เราเริ่มทำก็ได้เลยคราวเวลาไปนี้มาไหนที่นี่น นิดหน่อยแต่ว่าก็ก็ยังตื่นเต้นกับแฟนเพลงที่เข้ามาทักทายเพราะว่าเราเราเรากลัวว่าเราบอกแต่งตัวเมื่อเมื่อเคุณที่มางานเนี่ยเราบอกว่ายังเกือบไม่ได้เข้านะไปยินมาก็แบบก็แบบว่าเนี่ยครับก็กลัวแบบเพราะทักผิดคนอะไรเลย เงานชีพยางของบ้านเลยยังไม่ไรชุดนี้พอ,อจำหน้าก็จะโดนอีกย้เราบอกอดีตเราตัวแม่บผมไม่กลัวครับเพราะว่าอาดีตผมผมตอบไปหมดแล้วว่าอาดีตผมมันก็ไม่ค่อยดีครับ คับทางร้านว่าแบบการอย่างเงี้ยต้องมีปรุงรสนิดบ้างถ้าจะในกรณีที่สังเกตพฤติกรรมคนเขาคนมามา,มา,มากๆคนมามา,มา,มากๆเขาจะมีทางหนึ่งสังเกตว่าเขาจะมาขึ้นมาบนเวทีหรือเปล่าในที่นี้เริ่ม ไปไม่ได้ seen. ส, like, hai, ส, Eugene, ส,ส ogi, นใจโลกอะไรทุกวันนี้ผมยังไม่รู้แล้วผมผมมีงานอะไรทุกวันนี้แบบรนนี้เนี่ยอนนี้ารได้ลรสบายมาก้ยเจ็บกว่านี้มาเยาร์ลเจ็บวนี้ครับอบพี่นะครับขอบนครับพี่คุณไปด้วย